ว่าสวยอยู่
อืมหว่านแหกันจ้ะ ไม่ได้มานานบาทแรก
สวยอยู่นะ
ดูจ้ะว่ามีไหม
นกเป็ดน้ำไปแล้วนู่น มีตัวนะครับ ดึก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 เลยนะครับ ตัวนะครับมีตัวนะครับ
ลุ้นกันจ้าบาทแรก
บาทแรกก็แหกหมานปลากระสูบใหญ่
โอ้โหปลาสูบใหญ่
กระสูบใหญ่ครับท่าน
นี่เลย นี่จ้า
กระสูบใหญ่ครับ
นี่
สุดยอดไหมครับ
บาทแรกเราจ้ะ ลุ้นบาทต่อไปกันจ้ะ อืม เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะว่ามีไหม มาดูตอนขึ้นมาจ้ะ นี่ นี่จ้ะ บาทนี้เราก็ได้เยอะอยู่ นี่ไง เยอะจ้า น้ำแรงเราก็มาจะหาอยู่หากินจ้า มาดูว่าจะได้ไหม โอ้ยมีอยู่จ้าตัวหนึ่ง
ปลาอะไรอ่ะ
นี่จ้ะ
ปลาอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน นี่
สีแดงแดง
อืม
ตุ่ม
นี่
อ้าวยังกระโดดเข้ามาเห
จ้า